สบายใจด้วย ดีใจด้วย มั่นใจด้วยว่าถ้าถามจริงตอบจริงฟังจริงนะครับ มาตั้งแต่เกมที่ 41 มาถึงเกมนี้เป็นเกมที่ 48 นะครับ สำหรับผมนะครับ คำพูดติดปากที่ผมจะบอกกับตนเองก็คือ ฉันจะเป็นคนที่จงใจ จงใจลอง จงใจฝึก จงใจสร้าง ให้ถึงให้เกิด สิ่งที่จะเป็นประโยชน์และรางวัลสำหรับตัวฉันเอง นี่คือคำปฏิญาณข้อที่1ครับ ก็คือจงใจอ่ะ ถ้าจะพูดว่ามันยาวไปก็คือ ลองฝึกและสร้าง ให้ถึงให้เกิดประโยชน์ คือตอนนี้รู้ชัดเจน อ๋อ มันคือการที่เราจะลองอะไรล่ะ เราจะฝึกอะไรล่ะ เราจะสร้างอะไรล่ะ ต้องไปให้ถึงด้วยนะ ไม่ใช่แบบครึ่งๆกลางๆนะครับ ชีวิตเราก็จะลดความงงลง ไอ้คำพูดต่างๆทั้งหมดทั้ง 11 ข้อนี้นะครับ ก็จะถูกนำมาใช้กับประโยคนี้ที่เราพูดไป ไม่ใช่ประโยคนี้ไม่ใช่ประโยคลอยๆนะ เนี่ยยกตัวอย่างนะครับ สำหรับกิจกรรมพวกเราดีสมดุลเนี่ย ลองเพิ่มอีกสักข้อ แล้วลองไปเพิ่มว่าไอ้กิจการของท่านน่ะ ท่านจะเพิ่มอะไรเข้าไปนะครับ นึกภาพง่ายๆอ่ะ จะพูดซ้ำให้ฟังหน่อยนะ ก็คือคนที่รู้ชัดเจน ว่าเราจะฝึก จะลองจะสร้างอะไรเพื่ออะไร มันจะชัดเจนครับ จุดที่อยากให้เอาไปประกอบกับตัวที่เพิ่มอีกสักข้อก็คืออะไร ก็คือมันทำให้เราพร้อมไหม มันเป็นเรื่องของสติ ส่วนประกอบของสติอารมณ์และเหตุผลนะครับ ที่จะช่วยให้งานของเรากิจการของเราเนี่ยมันเริ่มได้ ทำให้เราเนี่ยโฟกัสอยู่กับงานและกิจการตรงนั้น ซึ่งทั้ง 11 ข้อจะสามารถถูกนำมาใช้ได้ ลองดูครับ